สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน โอ้โหระดาใส่ชุดนักเรียนสวยเลยระดาใส่เอี้ยมสีฟ้าเตรียมมาโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห โรงเรียนจะเปิดเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> คุณครูก็ยังให้คำตอบไม่ได้เนาะว่าจะเปิดเมื่อไหร่ แต่หวังว่าเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวเราจะได้เปิดโรงเรียนแน่ เด็กๆจะได้ใส่เอี้ยมสีฟ้าเห็นไหม ผู้หญิงก็จะใส่กระโปรงใส่เอี้ยมสีฟ้า ผู้ชายก็จะใส่กางเกงใส่เอี้ยมสีฟ้าเหมือนระดาเห็นไหมคะ โอ้โห เด็กๆเรียนไป3วิชาติดกันหมดเลยเนาะ ตั้งแต่คุณครูจุ๋มวิชาดนตรี แล้วก็มา Teacher JP เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็มาถึงวิชาครูแคนกับครูเมย์เป็น3วิชาติดกันเลย เด็กๆปวดฉี่หรือเปล่าลูกปวดฉี่ไหม ใครปวดฉี่ไปเข้าห้องน้ำได้ก่อนเลยนะคะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนเนาะ ใครหิวน้ำก็ดื่มน้ำได้เลยเจอกันเช้าวันพุธพนมมือสวยงาม ก้มศีรษะค่ะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Good morning teacher Good morning student ทุกคนเลย วันนี้เรามาพบกันเช้าวันพุธ เอ๊ะเราจะร้องเพลงอะไรดีนะเช้าวันพุธเนี่ย เราจะนับวันนี้เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ดังนั้นเรามานับนิ้วกันดีกว่า ดีไหมคะ ร้องเพลงนับนิ้วกันดีกว่า ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นอะไรคะ มันกลายเป็นนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะไหนมาดูซิสมาชิกของเราวันนี้มีทั้งหมดกี่คนนะ ไหนครูแคนลองนับดูซิเด็กๆลองนับเพื่อนดูซิว่าสมาชิกของเรามีทั้งหมดกี่คนวันนี้ ลองนับดูซิ สมาชิกของเราหายไปหรือเปล่านะ หรือว่ายังไม่เข้ามา อาจจะเป็นวิชามันติดกันเกินไปใช่ไหมคะ วิชาวันนี้วิชาจะติดกันเกินไปหน่อยเนาะมันจะติดกันหน่อยเด็กๆก็อาจจะมีบางคนอาจจะกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ บางคนอาจจะกำลังดื่มน้ำอยู่ ก็เลยยังไม่ได้เข้ามา แต่ว่าเมื่อเช้าครูแคนเห็นนะในวิชาของคุณครูจุ๋มโอ้ยเด็กๆมาเยอะเลย เด็กๆเข้าเรียนเพียบเลย ไปดูซิอ้าวนับหนึ่งจ้าจ๋า สองน้องปูนสามเด็กๆชูนิ้วเหมือนครูแคนด้วยสามน้องพอสเดี๋ยวเร็วชูนิ้วเร็วสี่น้องระดา ห้าน้องพอตเตอร์ และหกน้องอ๋อง มีทั้งหมด6คน วันนี้มี6คนรวมครูแคนกับครูเมย์เป็น7ครูแคนและ8ครูเมย์โอ้วันนี้มีสมาชิกทั้งหมด8คนเลย วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์การนับเลข1ถึง20 20มี2นำ0เด็กๆนับได้ไหมเด็กๆนับ1ถึง20ได้ไหมคะ นับได้ไหมลูก ไหนเรามานับ1ถึง20พร้อมๆกันครูแคนเปิดไมค์ให้ทุกคนเลย เรามานับ1ถึง20พร้อมกันค่ะ เดี๋ยวนะให้เพื่อนๆเปิดไมค์ก่อน
ดีๆนั่งดี
พร้อมแล้วนะนับชูนิ้วด้วยนะ
ๆนับนับ
1เร็ว 2ดังๆ3
นับหนึ่งสิ
ดังๆเลย
ยังเหนียวเขานับแล้วครูนับแล้วครับ
4
แล้วมันถือ
7ยกนิ้วด้วย 8
แปด แป
9
ด
10 10แล้ว 11 11 12 13
10 2
14โอเคนับเร็วๆเลยนะ 15
15
16 17 18 19 20
20
เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย ว้าว เด็กๆนับ1ถึง20ครบทุกคนเลย เก่งมากๆเลยค่ะครูแคนขออนุญาตปิดไมค์เด็กๆก่อนนะอ่ะทีนี้เราจะมาดูวิดีโอใน LMS ของเราในการนับ1ถึง20เมื่อกี้เด็กๆลองนับกับครูแคนแล้วใช่ไหมหลายคนนับได้ตามคุณครูแต่ก็ยังมีบางคนที่พูดตามครูแคนอยู่นะคุณครูให้นับพร้อมกันเราก็ต้องพูดพร้อมกันนะคะโอเคดังนั้นเราไปดูวิธีการนับ1ถึง20ในโปรแกรม LMS ที่คุณครูดาได้ทำไว้ให้เด็กๆเด็กๆเข้าไปในโปรแกรม LMS เหมือนเดิมเลยนะคะนี่เลยในโปรแกรม LMS มาที่รหัสเด็กๆดูด้านข้างนะคะมาที่รหัส10106คลิกเข้ามาในรหัส10106แล้วเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยเลื่อนลงมาเรื่อยๆจนเจอภาคเรียนที่2สัปดาห์นี้เราเรียนในสัปดาห์ที่4แล้วเห็นไหมคะสัปดาห์ที่4ระหว่างวันที่22ถึงวันที่26เรียนรู้การนับเรียงตัวเลข1ถึง20เด็กๆก็คลิกเข้าไปชึบคลิกเข้าไปในโปรแกรมเห็นไหมทีนี้เขาก็จะเป็นวิดีโอการนับวิดีโอการนับ1ถึง20เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะเดี๋ยวเด็กๆไปนับพร้อมกันนะคะให้เด็กๆไปเรียนรู้แล้วก็ไปนับพร้อมกันเลยนะ
นับเลข1ถึง20 O N E 1 1 T W O 2 2 T H R E E 3 3 F O U R 4 4 F I V E 5 5 S I X 6 6 S E V E N 7.
7
E I G H T 8.
8
N I N E 9.
9
T E N 10.
10
E L E V E N 11.
11
T W E L V E 12.
12
T H I R T E E N 13.
13
F O U R T E E N 14.
14
F I F T E E N 15.
15
S I X T E E N 16.
16
S E V E N T E E N 17.
17
E I G H T E E N 18.
18
N I N E T E E N 19.
19
T W E N T Y 20.
20.
เมื่อกี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าตัวเลขนะคะตั้งแต่1ถึง20ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนับยังไงนะ วันนี้คุณครูก็เลยมีเกมวันนี้ดูซิว่าเกมครูแคนจะเล่นได้หรือเปล่าเมื่อวานติดค้างเกมกับเด็กๆไว้พอดีว่ามันเปิดไม่ได้เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณครูจะให้เด็กๆมาเล่นเกมไหนใครอยากเล่นเกมชูมือเลยค่ะชูมือเร็วเย้ แสดงว่าเด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมกันแล้วใช่ไหมคะแล้วไปดูซิว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าวันนี้แต่ครูแคนหวังว่าน่าจะเล่นได้นะเมื่อวานนี้คุณครูก็เลยลองทำไปแล้วรอบนึงขออนุญาตเด็กๆแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนะครูแคนลองไอ้นี่ก่อนครูแคนลองเปิดใหม่ดูซิจะเล่นเกมได้หรือเปล่านะ หรือว่าวันนี้เด็กๆจะอดเล่นเกมอีกหรือเปล่าเนี่ยโอ้ ถ้าอดเล่นเกมแย่เลยใช่ไหมคะ2 วันเลยใช่ไหมไม่ได้เล่นเกมแต่วันนี้เดี๋ยวครูแคนคิดว่าน่าจะเล่นได้แหละ ลองดูนะลองดูนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันค่ะ เกมของเราวันนี้เป็นการ รู้จักให้เด็กๆลองสังเกตรูปภาพกับตัวหนังสือสิว่าตัวเลขไหนที่เหมือนกันใช่ไหมคะเดี๋ยวให้เด็กๆเดี๋ยวครูแคนลองแชร์ก่อน เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เด็กๆมองเห็นจอไหมคะไหนใครมองเห็นจอที่มีดอกไม้สีเขียวบ้างยกโอเคให้คุณครูดูหน่อย ใครมองเห็นจอที่มีดอกไม้สีเขียวโอเคแสดงว่าเด็กๆมองเห็นแล้วเนาะ ทีนี้ครูแคนจะให้เด็กๆลองสังเกตครูแคนจะถามเด็กๆว่าตัวเลขใดเหมือนตัวเลขด้านบนตัวเลขด้านบนตัวที่หนึ่งชึบ นี่ตัวเลขตัวนี้เด็กๆสังเกตนะเลขตัวนี้มันอยู่ข้างบนใช่ไหมครูแคนจะให้หาว่าเลขตัวนี้เลข15อันเนี้ยข้างล่างอันไหนมันเหมือนเลข15เรามาดูข้างหน้ากันค่ะ ทีนี้ตัวเลือกเราจะมี3ข้อแล้วนะไม่ใช่มีข้างไม่ใช่มีแค่1นะตัวเลือกของเราจะมี3ข้อครูแคนจะใช้คำว่ามาดูตัวเลขสีเขียวอันนี้เรียกว่าข้างหน้าเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะข้างหน้า ต่อไปมาดูตัวเลขสีแดงอันนี้เรียกว่าตรงกลางเด็กๆพูดตามตรงกลาง เก่งมากต่อไปตัวเลขตัวสุดท้ายสีส้มเรียกว่าข้างหลัง เราจะเรียกว่าข้างหน้าตรงกลางแล้วก็ข้างหลังข้างหน้าก็คือสีเขียว ตรงกลางก็คือสีแดงแล้วก็ข้างหลังก็คือสีส้มครูแคนถามเด็กๆว่าตัวเลขอันไหนเหมือนข้างบนที่เป็นเลข15ข้างบนเห็นไหมคะข้างหน้าตรงกลางหรือข้างหลังจ้าจ๋าจ้าจ๋ากับพอตเตอร์
ข้างหลังค่ะ
ข้างหลังค่ะ ข้างหลังค่ะ
หลังจ้ะ ข้างหลัง เอ๊ะหนึ่ง เอ๊ะหนึ่งเอ๊ะหนึ่ง
15ข้างหลังค่ะ
หนึ่ง อ้าวครูแคนไม่ได้เปิดไมค์เหรอ เด็กๆได้ยินเสียงครูแคนไหมลูก เด็กๆได้ยินเสียงครูแคนไหมได้ยินไหมยกโอเคให้หน่อยใครได้ยินยกโอเคให้หน่อยค่ะ อ่ะโอเคโอเคระดาได้ยินแล้วเนาะโอเค มาดูข้อต่อไปค่ะคุณครูถามเด็กๆว่าตัวเลขใดเหมือนตัวเลขด้านบน จึ๊บ เลขนี้คือเลข18 18มี1นำหน้า8เห็นไหมคะเลข1จะอยู่ข้างหน้าเลข8จะอยู่ข้างหลังเขาเรียกว่ามี1นำหน้า8แล้วตัวเลขไหนจะเหมือนตัวเลข18ตัวนี้เรามาดูข้างหน้าสีน้ำเงินอันนี้ใช่ไหม หรือตรงกลางสีม่วง หรือข้างหลังสีชมพู อันไหนที่เหมือนกับตัวเลข18ข้างบนตรงนี้ ครูแคนจะให้น้องระดากับน้องพอสช่วยกันตอบพอสกับระดาบอกคุณครูหน่อยอันไหนคะข้างหน้าตรงกลางหรือข้างหลัง
อันนี้ค่ะ
อะไรอะ
อันไหนลูก
อันนี้ค่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรข้างหน้าตรง
เหมือนด้านบนเหรอ
ข้างหน้า
เขาเรียกว่าข้าง
ระดาบอกข้างหน้าน้องพอสบอกว่าไหนลูกข้างหน้าตรงกลางหรือข้างหลัง
หน้า อันนี้ข้างหน้าอันนี้กลางข้างหลังอันนี้ข้างหน้า
พอสเอาไหน
เอาไหน ข้างหน้าอันนี้เขาเรียกว่าข้างหน้า
<laughs> พอสพูดก่อนข้างหน้า
อ่ะข้างหน้า ข้างหน้า
ข้างหน้า
เก่งมากอ่ะทีนี้เรามาวงกลมอ่ะระดากับน้องพอสน้องพอสกับระดามาช่วยกันวงกลมแล้ววงกลมหนึ่งสองสาม
ต้องครับ วงกลมก่อน วงกลมอย่างนี้ อย่างนี้อ่ะทำดิ
ชึบ
วงตรง
ถูกหรือเปล่าเนี่ย ถูกหรือเปล่าเด็กๆคิดว่าถูกไหมระดาคิดว่าตัวเองตอบถูก
กัน นี่ไง
เหมือนกันไหม
ไหมคะ
แปะ
ถูกไหม
เหมือนกัน
18 18เหมือนกัน
เรามาฟังคำตอบกันค่ะ1 2 3ชึบ
เดี๋ยวคุณครูถามอยู่
เก่งมากค่ะ
ครับด้วย very good ด้วย
very very good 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 very very good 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 เก่งมากค่ะขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับน้องพอสกับขอบคุณครับน้องละขอบคุณค่ะน้องระดา
ครับยัง
ไปดูข้อต่อไปครูแคนถามว่าตัวเลขใดเหมือนตัวเลขด้านบน เลขตัวนี้เรียกว่าเด็กๆพูดตามครูแคน20อุ้ยไม่เห็นปากเด็กๆพูดตามเลยเสียใจเลยเอาใหม่พูดตามคุณครูค่ะ20โอ้ครูแคนเห็นโปรดปานพูดตามเก่งมากน้องปุณก็พูดตามเลข20มี2นำหน้า0มี2นำหน้า0เรียกว่า20ทีนี้เราจะมาดูกันว่าตัวเลขตรงไหนเหมือนเลข20ด้านบน ข้างหน้าสีส้มตรงนี้ใช่ไหม อ๋อเด็กๆลองสังเกตซิใช่ไหมใช่สีส้มอันนี้ไหมหรือว่าตรงกลางสีเขียวอันนี้ หรือว่าข้างหลังสีม่วงอันนี้ อันไหนเอ่ยที่เหมือนตัวเลขข้างบน ข้างหน้าตรงกลางหรือข้างหลัง ครูแคนให้น้องพิชากับน้องโปรดปานช่วยกันตอบ พิชากับโปรดปานช่วยคุณครูตอบช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยเร็วลูก
ตรงกลางพี่กดตอบตรงกลาง
ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
ตรงกลางสีเขียวอะ
เขาเรียกว่าตรงอะไรลูกตรงอะไร
สีเขียว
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 สีเขียวสีเขียวเรียกว่าตรงกล
ตอนสีม่วง
สีเขียว
างสีเขียวเรียกว่าตรงกลาง
ตรงกลางอ่ะพูดตามครู
น้องพี่ชา
สีเขียว
เก่งมากพี่ชากับโปรดปานมาช่วยครูแคนวงกลมตรงกลางเร็ว
อ่ะตรงกลางสีเขียวอ่ะช่วยกันวงกลม
เร็ววงกลมพร้อมกัน 1 2 3ชึบ ถูกต้องนะคะ
ใช่ไหม
very
โอเค ตบมือตบมือตบมือ very
good very
very good
very good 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 โอ้โห เยี่ยมเลย
good good
เด็กๆเก่งมากค่ะขอบคุณน้องพิชาขอบคุณน้องโปรดปานด้วยนะคะ ไปดูข้อต่อไป ไปดูข้อต่อไปครูแคนถามว่าตัวเลขใดเหมือนตัวเลขด้านบนชึบ เลขอันนี้มี1นำหน้า7เด็กๆพูดตามครูแคนค่ะ17 17นะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ทำไม เอาใหม่นะลูกนะครูแคนขออนุญาตแชร์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง พอดีว่าเด็กๆหายไปในหน้าจอครูแคนก็หาไม่เจอ ไม่เห็นเด็กๆเลย กำลังสนุกเลยนะ อย่ามาขัดข้องตอนนี้นะ <laughs> เอาใหม่ค่ะ อันนี้คือเลข17ใช่ไหมคะ มี1นำหน้า7คุณครูถามเด็กๆว่าตัวเลขตรงไหนที่เหมือนกับเลขด้านบน17อันนี้ มาดูข้างหน้ากันค่ะชึบ ข้างหน้าอันนี้ใช่ไหม อันนี้มันเลข7นำหน้า1มันเหมือนกันกับข้างบนไหมแต่ว่าข้างบนมัน1นำหน้า7นะหรือว่าจะเป็นตรงกลางมี1นำ1 1 2ตัวเลยใช่หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าจะเป็นข้างหลังอุ้ยสีส้มมี1นำหน้า7เหมือนข้างบนเลยน้องอ๋องคิดว่าอันไหนลูกอ๋องคิดว่าตรงไหนคะข้างหน้าตรงกลางหรือข้างหลัง
ข้างหลัง
ข้างหลังครับเก่ง
ข้างหลังข้างหลังคือเลขอะไรลูกอ๋องเลขอะไรบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว10อะไรลูก
17
17เก่งมากอ่ะน้องอ๋องมาช่วยครูแคนวงกลมหน่อยเร็วถ้าอ๋องตอบว่าข้างหลังคือเลขที่เหมือนกันกับข้างบนอ่ะเรามาวงกลมพร้อมกัน1 2 3ชึบ เย้ ถูกต้องนะคะ เก่งมากค่ะ very very good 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 อ๋อง very แล้ว very very good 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 โอ้โห เยี่ยมมากเลยครับขอบคุณครับน้องอ๋องอ่ะไปดูคนต่อไป อ่ะคนต่อไปถึงคิวน้องปุณแล้วน้องปุณอ่ะทีนี้ครูแคนถามน้องปุณเช่นเคยค่ะตัวเลขใดเหมือนตัวเลขด้านบน ชึบ เลขตัวนี้มี1นำหน้า4เรียกว่า14เอ๊ะน้องปุณยังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวครูแคนหาน้องปุณแป๊บหนึ่ง อ่ะน้องปุณยังอยู่มี1นำหน้า4เรียกว่า14นะคะน้องปุณดูนะเลขตรงไหนที่เหมือนกับเลข14ข้างบนตรงนี้อ่ะ ข้างหน้าอันนี้ใช่ไหมเนี่ยมัน4มันเลข4นำหน้าเลข1นะมันใช่ไหมเนี่ยมันเหมือนกันกับข้างบนหรือเปล่าหรือว่าตรงกลางอ้าว มี0นำหน้า4อันนี้ใช่หรือเปล่าปุณหรือว่าเป็นข้างหลังสีเหลืองมี1นำ4อันไหนที่เหมือนข้างบนที่สุดเลยอ่ะครูแคนหาน้องปุณก่อน น้องปุณอ่ะนี่น้องปุณอยู่นี่อ่ะน้องปุณเปิดไมค์เลยลูก น้องปุณคิดว่าอันไหนครับ
นี้
อันนี้คือตรงเขาเรียกว่าอะไรข้างหน้าตรงกลางหรือข้างหลัง
ข้างหลัง ข้างหลัง
อันหลังอ่ะน้องปุณบอกว่าข้างหลังใช่ไหมอ่ะปุณมาวงกลมให้
ข้างหลัง
ข้างหลังครับ
เพื่อนๆดูหน่อยลูก อ่ะพี่ปุณ
หลังครับมา
ครับ
น้องปุณมาวงกลมมาวงกลมเร็ว1
วงกลมวงกลม
2 3ชึบ ถูกต้องนะคะ เก่งมากค่ะ very
Very good very
เอลิง
very good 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 very very good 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 โอ้โห เก่งมากเลยค่ะขอบคุณครับน้องปูน เก่งมากๆเลยเด็กๆเก่งทุกคนเลยไหนขอเสียงปรบมือหน่อยเย้ ตบมือให้เด็กๆอนุบาล1/4ทุกคนเลยเก่งมากๆเลยค่ะตอบถูกทุกคนเลยใช่ไหม เด็กๆต้องเป็นที่ครูแคนให้เด็กๆเล่นเกมนะเด็กๆก็ได้สังเกตด้วยว่าตัวเลขที่คุณครูให้หาคือเลขอะไรเด็กๆได้ฝึกการสังเกตด้วยเห็นไหมเมื่อกี้ครูแคนก็มีตัวหลอกมาให้เด็กๆดูอย่างเช่นเลข14ครูแคนก็เอาเลข4สลับมาอยู่เป็นเลข1เป็นเลข41เด็กๆจะได้ฝึกสังเกตตัวเองเด็กๆจะได้ลองฝึกสังเกตว่าอุ้ยเลขนี้นะมันไม่เหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมคุณครูแอบหลอกเรานะเนี่ยเด็กๆก็จะได้สังเกตตัวเองด้วยเก่งมากๆเลยไม่มีใครหลงกลครูแคนเลยเด็กๆตอบถูกทุกคนเลยแสดงว่าเด็กๆเก่งมากๆเลยใช่ไหมคะโอ้ตอบได้หมดทุกคนเลยเยี่ยมเยี่ยมเลยอ่ะทีนี้เราไปดูการบ้านกันดีกว่าค่ะการบ้านของเด็กๆวันนี้นะวันนี้ไม่ยากเลยนะการบ้านนะ วันนี้มีการบ้าน มีการบ้านหนึ่งเล่มนะคะเดี๋ยวครูแคนขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่ง การบ้านของเด็กๆวันนี้ให้เด็กๆไปดูเปิดให้เด็กๆดูเลย นี่เลยวันนี้เราจะทำการบ้านในเล่มสีชมพู เล่มสีฟ้าที่น้องระดาโชว์วันนี้ไม่ทำนะระดาโชว์สีชมพูให้เพื่อนดูหน่อยเร็ว นี่เลยการบ้านเราจะทำเล่มสีชมพูเล่มนี้เด็กๆมองนะมีน้องปูนโชว์ให้เพื่อนดูด้วยไหนไหนใครมีหนังสืออยู่ใกล้ๆตัวเองโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว ใครไม่มีใครยังไม่มีก็ไม่เป็นไรนะลูกนะ ให้เด็กๆทำการบ้านหนังสือคณิตศาสตร์นะคะเล่มสีชมพูเล่มนี้นะเหมือนที่ระดากับน้องปูนโชว์ให้เพื่อนดูเมื่อสักครู่นี้นะคะทำในหน้าที่4แล้วก็หน้าที่5หน้าที่4เขาบอกว่าให้เด็กๆดูตัวเลขแล้วหารูปภาพให้ตรงกับตัวเลข อันนี้คือเลข1ใช่ไหมเด็กๆก็หาซิม้าลายผีเสื้อหรือว่าเจ้าสุนัขที่มีจำนวน1เท่ากับตัวเลข1เด็กๆทำทุกข้อเลยมีเลข1มีเลข2มีเลข3เลข4แล้วก็เลข5แบบนี้เลยนะคะต่อไปหน้าที่5หน้าที่5อันนี้เขาให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับรูปภาพตามจำนวนตัวเลข เดี๋ยวข้อนี้ครูแคนลองทำให้ดูซิเด็กมันไม่รู้จะขีดได้หรือเปล่าอันนี้ครูแคนทำให้ดูอันนี้สมมุติว่าอันนี้คือเลข6ใช่ไหมคะเด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงนะ หาตรงรูปภาพเลยเห็นไหมรูปโทรศัพท์ขีด1ขีด2นับแบบนี้นะคะเด็กๆเวลาขีดเส้นเฉียงจะต้องเอาดินสอไปวางที่เส้นข้างบนลากทับลงมาทับรูปภาพจนมาถึงเส้นข้างล่างตรงนี้นะอันนี้3แล้วต่อไป4 5 หก หยุดนับถึงหกแล้วหยุดเลยแบบนี้เลย เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้ไหม แล้วก็เด็กๆก็ไปดูนะว่าข้อต่อไปคือเลขอะไร เด็กๆก็ไปขีดเส้นเฉียงทับรูปภาพเหมือนที่ครูแคนทำให้เด็กๆดูตรงนี้นะคะ เหมือนให้เด็กๆดูเมื่อกี้นี้เลย ให้เด็กๆทำแบบนี้เลย เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ไหนใครทำได้ชูโอเคสองมือ ชูโอเคสองมือเลย ใครทำได้ชูโอเคสองมือ ว้าว เก่งมากๆเลยอ่ะให้เด็กๆทำการบ้านสองหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมตอนกลางวันต้องนอนหลับพักผ่อนด้วยนะ ถ้าเด็กๆนอนหลับพักผ่อนในตอนกลางวัน ก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเวลาเรานอนกลางวัน สมองของเราก็ได้พักผ่อนด้วย ก็จะทำให้เด็กๆอ่านหนังสือเก่ง เด็ก ๆ ก็จะจดจำตัวเลข จดจำตัวหนังสือเก่งนะ จดจำตัวหนังสือเก่งนะคะ ถ้าเรานอนพักตอนกลางวันสมองของเราก็ได้พักผ่อนด้วย ก็จะทำให้เรามีความคิดที่ดีๆ มีความจำที่ดีจำได้หมดทุกตัวเลย อันนี้คือเลขอะไรเลขอะไรสีอะไร เด็กๆก็จะจำได้หมดเลย สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะอ้าวบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเด็กๆทุกคนเลย เด็กๆบ๊ายบายคุณครูเลยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอกันใหม่พรุ่งนี้ see you again tomorrow bye bye
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เก่งมากลูกไป บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ